Happy New Year วันนี้นะคะ ทางทีมงานดะมะด๊องทุกคนก็จะมาส่งมอบความสุขผ่าน challenge ท้าให้ทำโดยกติกาของเรานะคะ ก็คือเดี๋ยวดีมอ่ะจะสุ่มวงล้อขึ้นมาหนึ่งชื่อ เราให้หนึ่งชื่อนั้นอ่ะทำตามคำท้าที่ดีมท้าคำท้าของเราวันนี้ก็คือ ให้ไปบอก Happy New Year คนแปลกหน้าหนึ่งคนนะคะ โดยคำที่จะให้ไปบอกก็คือ ปีใหม่เนี้ยผมไม่แพ้หรอกฝุ่นเพราะผมแพ้คุณมากกว่า Happy New Year นะคะ แล้วเราก็จะส่งมอบคำท้านี้ให้กับ นี่นะคะ วงล้อของเรา แล้วเราก็จะมาเริ่มทำการสุ่มกันเลยค่ะ ใครนะ จะได้เป็นผู้โชคดีคนแรก ตึงผู้โชคดีของเราก็คือ พี่ปิ๊กค่ะ
สวัสดีครับปิ๊กนะครับได้รับคำท้าจากน้องดีมจัดไป ปีใหม่ผมไม่กลัวหรอกแพ้คุณ ผมกลัวแพ้คุณมากกว่า
อันนี้ใครอะ
ฮะ
ใคร
มึงใครเนี่ย
Happy New Year นะครับ ขอบคุณนะครับ ทำแล้วนะครับทำแล้วนะครับ ขอท้าเอิร์ธต่อนะครับ ให้ร้องท่อนฮุกเพลง ฉันไม่ต้องการเธอในตอนนี้ แต่เต้นท่าจากเพลง Hit Me Up ไทม์ไทยครับผม
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธนะครับผมได้รับคำท้ามาจากคุณปิ๊กนะครับผมให้ร้องเพลงฉันไม่ต้องการตัวเธอในตอนนี้ แต่ถ้าเต้นเป็นของไทม์ไทยนะครับผมมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง จัดไป
ไป จากฉันได้แล้ว อ้าว yeah มันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำ ตอกย้ำให้จำว่ามัน
เจ็บ โอ้ เจ็บเข่าก็คำท้าต่อไปนะครับผมก็อยากจะท้าคุณปอนนะครับผมขอให้ตะโกนบอก Happy New Year ดังๆนะครับแล้วก็หัวเราะเหมือนคนบ้าเลยนะครับผม
เราได้รับคำท้าจากคำเอิร์ธนะครับ ว่าให้พูดคำว่าอะไรวะสวัสดีปีใหม่เอ้ย Happy New Year อะไรสักอย่างแล้วก็หัวเราะเหมือนคนบ้า อะไรนะ สวัสดีปีใหม่ ว้าฮ่าฮ่าและคนที่ผมจะท้าคือคุณต้องครับ คุณต้องต้องไปบอกรักแม่ แล้วก็หอมแก้มแม่หนึ่งทีใครก็ได้เป็นพ่อหรือแม่นะบุพการีหนึ่งคนไปละ
สวัสดีครับ ผมได้รับคำท้าจากคุณปอนนาบดอง โดยท้าว่าให้บอกรักแม่และหอมแก้มแม่หนึ่งที แต่พอดีผมกลับมาบ้านแฟนก็เลยต้องคอหาแม่แทนนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะโทรมา <laughs> สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่นี้อยากบอกว่ารักแม่นะครับ ครับ ขอให้แม่มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับ หันแก้มมาหน่อย โอเคครับ สวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบายครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคำท้าคำนี้ ต่อไปผมขอท้าเซพูนะครับ ให้พูดกับกล้องว่าอย่าซีเหล่งเดี๋ยวซูลิง และวิ่งออกจากกล้องไปทำท่าดีใจของคริสเตียโนโรนัลโดครับผม สู้ โอเคครับตามมา
สวัสดีครับผมได้รับคำท้าจากเสต้องนะครับ ให้พูดคำว่าอย่าซีเลง เดี๋ยวซูลิง
แม่งโบไงมึงโกยมี
ขอท้าเจ๊เก๋ต่อนะครับ ให้เจ๊เก๋หอมแก้มต้องต่อหน้าพ่อเจ๊เก๋ แจ๋ว
สวัสดีค่ะเจ๊เก๋นะคะ ได้รับคำท้ามาจากภูลี่ว่าให้หอมแก้มแฟนต่อหน้าพ่อ แกเล่นกับระบบมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันเลยค่ะ
Nope. ไอ้สัส
ก็จบกันไปแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก ต่อไปขอท้าน้องดรีม ให้น้องดรีมนะคะ ไปตะโกนที่หน้าตลาด ตะโกนคำว่าดะมะด๊อง หน้าตลาดนะคะ แล้วเจอกันจ้ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ดีมนะคะ ได้รับคำท้ามาจากเจ๊เก๋นะคะ เจ๊เก๋ให้ตะโกนหน้าตลาดว่าดาบะดองนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ค่ะ ขอเปลี่ยนจากตะโกนหน้าตลาดเป็นตะโกนออกไปข้างนอกนะคะ ดาบะดอง โอเคค่ะ เขาตกใจ
อะไรหรอกคือมัน
โอเคค่ะ จบแล้วนะคะคอนเทนต์ เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย
ดะมะด๊อง Channel.